โอเคครับผม สวัสดีครับมาจัสคายนะครับ วันนี้เรามาเล่นโกดของกิจกรรมแมทเกมนะครับ ที่เรานัดเล่นกันเองนะ ที่ไม่ใช่แบบไลฟ์ในเพจครับ มา เรานี้ใช้แค่พวกตระกูลพวกคิดรูดเนี่ยครับ เอ็ม พี ห้า อะไรอย่างเงี้ยนะมาเล่นโหมดโกดถอดของนะครับ
เปลี่ยนปืนแป๊บ
ถอดของเกาะศูนย์แล้วก็เลือดไม่เกินร้อยของวิ่งไม่เกินสิบนะครับ
ห้องคอมห้องคอม
ยิงไปหนึ่งครับ
ระเบิดถูกแจ้งไปแล้วต้องการหน่วย
ตรงนี้อยู่ไหนวะ แล้วใช้แค่มีดรัฐบาลนะ
ระเบิดระเบิดตกหน้าบี
โอเค ระเบิดตกน่าจะเล่นง่ายแล้วครับ เพราะว่าเขาฟันเราทีเดียวไม่ตายนะครับ เรียบร้อยครับแตกไป
ตายหมดเลยแล้วเนี่ยสรุป
เราก็ลูดไปเลย ใช้ได้แค่มีดรัฐบาลครับแบบ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ถอดของนะจ๊ะ ไปลุยลุยใส่แล้วลุยเราลุย
ไปบีอ่ะ
เราต้องวางหรือเปล่า หรือต้องฟันให้ได้ก่อน น่าจะยาก
รอก่อน โอ้ยไปสิ
โอเค เขาไม่ได้ เราไม่ได้ใส่ชุดพวกสไปเดอร์แมนครับ ก็จะมองง่ายหน่อย
อะไรวะชุดไม่เนี่ยเหรอวะ
อะไรอ่ะ เปลี่ยนฝั่งเร็วจัง โอ้ย
ฟันไม่ตายอะฟันไม่โดนหัว
ต้องไป
การ การฟันก็ยากลำบากพอสมควร โอ้โห ก็ว่าทำไมฟันแล้วเลือดมันลดน้อยจังวะ <laughs>
ใส่กันกันโซแดงฉานขนาดนั้นใน เอ็ม พี ห้า แล้วก็คือเกาะมันแน่นมาก
เขามีเกาะของเขตไม่มีเกาะ
เออมีเกาะ
มันจะมีเหมือนจะมาบีนะ อุ้ยเข้าหัวพอดี
ทีมกูระเบิดแล้ว
วางไหน A หรือ B
วางบีวางบี
บี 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 บีเลย
น่าจะข้างล่าง อ้าวอ้าวอุ้ยเลือดน้อย เลือด หลังบีบี
เลือดเหลือหนึ่งหน้าออย
มีระเบิดหรือเปล่า มีระเบิดหรือเปล่า ขวามา
อุ้ยสามตัวสองจ้วงขวาไม่ได้ระยะไม่ถึงต้องเอาคลิกซ้ายจุ่มแล้วก็วิ่งวน ไม่งั้นไม่ยาก
เดี๋ยวเราวิ่งไปทางนี้ครับ เอได้นะ เอ ได้นะครับ เอ ได้นะครับ มาวาง เอ ได้
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิด
นั่น
อ้าว
ไว้
ทำอะไรนะ
อืม ชุด
ยากเลยเขาเริ่มมาแล้ว
ชุดก็ไม่ถึงขาดนะทำไมมันเห็นหมดเลยวะ มีชุดดำกว่านี้ไหมไว้
เฮ้ยอุ้ย
ธรรมะชุดแดงธรรมะ
ไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่มีใครไปดูบีเลย
ปล่อยอ่ะต้องปล่อย
มองไม่เห็นเลย เกิดแล้วเกิดแล้ว
เพื่อปล่อยให้เขาไปวางบีนี่แหละ เนี่ยเรียบร้อยวางบีรู้เรื่อง
วางแล้ว
โอ๊ยเสียงไอไปทางกลางเหอะ
จะเกิดเรามี ไปไปไป เซตระเบิดเช็คซ้ายขวา ต้องกู้คน กู้เลยสวยครับ อ๋อทำไมเป็นทีมนะ มันแบบ <laughs> มันไม่มีเกราะครับ มันยิงแรงกันอยู่แล้ว
เยี่ยมไปเลย
แต่ประเด็นคือตอนมีดเดี๋ยวละฟัน
เริ่มปรับตัวกันได้แล้วเว้ย
ฟันไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
มึงโดนกูแน่ไอ้ฟิว
เหมือนแอน
<laughs>
แพ้ตั้งแต่เอโดนเดือดละ impostor นี่หว่า แม่งปั่นประสาท น้องเขาคนโกนแหละ คนตีนเท่านั้นเอง ไปชุดแดงแจ๋
ในนี่มีในอันนี้มีเอ่อท่อสไน เอวางได้นะจริงอ่ะ แต่จะหายหมดนะท่อสไนวางวางเลยวางบีวางวางบีเลยวางบีเลยวางเลยวางระเบิด
คนสุดท้ายอยู่ที่ท่อตรงนั้นเดี๋ยวไปวางระเบิดเลยแล้วกัน
วางได้นะจ๊ะ
คนสุดท้ายอยู่เอ
ยังยังอยู่ในท่ออยู่วางเลย
วางระเบิดซี โฟร์ สำเร็จ
ลงไปแล้ว
กูจะลากมันไปกินในน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเวยให้ก่อน เลือดเขาจะได้น้อย โดนระเบิด <laughs> อย่าลืมว่าเราไม่มีเกราะนะ <laughs> โดนระเบิดนี้ฆ่าตายได้เลยครับ
แจงชุดแจงแบบแจงตั้งแต่สามย่านอ่ะ โอ้ยอย่างฮาตะกี้
ชุดชุดแดงแสงธรรมะ
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
เรียบร้อย ระเบิดตกกลางมาเลย ดูจริงดีนะ
อยู่ในห้องกระจกตัว
เสกอยู่ในบีเสกอยู่ในบี
เออนั่นแหละ
ตัวนี้อยู่ยาวเกิดมั้งเกิดมั้งเกิดมั้งน่าจะเกิดครับ
ตายซะ
เดินเอาเดินเอาเดินเอา
ยาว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 
โอ้
อุ้ย what
เฮ้ยทำไมมันไวจังวะ
อยู่ในท่อ
โดดเป็นจิงโจ้เลยเฮ้ย
แล้วฟันหัวตายเลยนะอ๋อ
ใช่ใช่
เกิดเขา
ไอ้เกิดเกิดมันเกิดมัน เมื่อกี้โดนไปแล้วอ่ะ
มามามากันมากันอยู่อยู่กระจกอยู่กระจก เดี๋ยวลูกหมดเดี๋ยวลูกหมดเดี๋ยวลูกหมด มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย ไม่ตายวะ บีบี
เออมันไม่ตายมันเปิดเรื่องเท่าไหร่วะ
ไม่ปืนมันเบา วางบีมั้ง น่าจะจ้องไปเอละ ลองลูกหมด เกิดเราเกิดเรา ตัวลงเอแล้วตัวลงเอแล้ว ยิงยิงยิงวิ่งไปแล้ว
เก่งอยู่ซ้าย
นั่งไงนั่งไงนั่งไงยิงยิงยิง
เฮ้ยอยู่ด้านล่างด้านล่างยิง
เออ สวยงาม รู้แต่เสียงทางขวาแต่ไม่รู้หน้าหรือหลังเมื่อกี้
พี่ภูมิใจในตัวน้องมากเลย
ยังไงดีเรา
ไปบี
ท่อสไนเหมือนเดิม
มัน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 มาบี
เล่นวางเอน่าจะง่ายไหม หรือหรือเล่นบีง่ายกว่า
บีว่างครับ
มันมันมันเฝ้าบีกันอ่ะ
บีว่าง
ท่อสไนเหมือนเดิมจ้าตัวตัวเดิมเลย วางไหนดีบีเนี่ย
บีได้
มาแล้วเข้ามาแล้วไม่ไม่ได้ละ น่าจะเอดีกว่า
เออวางเอได้แล้วตอนนี้เขาอยู่เกิดเขาหมดละโยกแล้วกัน
เหมือนจะเริ่มมากันแล้วปะ
เอวางได้นะคะ
เอหมดเอหมดเอเลยก็ได้คนไป
มามามา วางเอเลยเดี๋ยววางเอละ
เอว่างเอว่างเอว่าง
วางแล้วจ้า
ป้องกันให้ถึงที่สุด
เราใช้แผนนี้ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวจะไปตายให้ดู
ปล่อยให้เขายิ่งสุ่มหาเราอะ ทำเสียงดังให้เขากระวนกระวายและยิ่งสุ่ม
รอรอให้เขาลูกหมดอะ
ใช่ใช่ใช่เราใช้แผนนี้ได้
นะระวังระวังมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเฮีย
มีคนกำลังกู้ระเบิดมีคนกำลังกู้ระเบิด
เออติดกันเอง
อุ้ยเราพุ่งกันไปหมดเลยเหรอ
หวานเยี่ยมเลย
ติดกันเองเมื่อกี้ไงวิ่งไปชนกันเองหมดเลยสามคนไม่ไม่ทุกคนรักสกาย
คน หวานว่าต้องวิ่งชนกันเอง
เมื่อกี้เหมือน เหมือนจะเข้าเอหรือเปล่า
ก็เราโถมแต่บีเขาต้องเข้าเออ่ะมันเหมือนเป็นการแบบบังคับเขาให้วาง
บีมาครับตัวนึง
ยกเว้นเขาจะเบี้ยวตีนอ่ะ แบบวางบีอัดหน้าเราอะไรเงี้ย
โอ้ยดีไม่ตาย นี่ดิตายไปหนึ่งแล้วตายไปหนึ่งเขาเล่นยากแล้ว
เอาไอหมาตาย
มันฟันไม่โดนหัวเมื่อกี้ ไม่ผมเบาเองแล้วไม่ผมชอบเมาเองไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
วางเอแล้ว
วางเอวางเอ
ห้าเสาเอตัวนึง วิ่งไวครับ
เปิดโดน
ต้องมีคน ต้องมีคนลงไปกู้แล้วแล้วมากู้
คุ้มกัน
โอ้โหสวยงาม
เออ
เมื่อกี้นี้เสียงไอปุ๊บหันควับเลยแล้วก็โดนนะครับ บางทีเซนส์เราก็ยังดีอยู่นะแต่ตาเราไม่ดีแค่นั้นเอง <laughs> คนเราเยอะนะครับเราก็เลยได้เปรียบนะบอกตรงๆเลย ส่วนหนึ่งนะมีผลแบบหกสิบสี่สิบเลยนะ เข้าเอเหมือนเดิมไหม
วางเอนะวางเอนะ
วางเอได้จ้ะ
<laughs> เกือบตาย
วางระเบิด ซี โฟร์สำเร็จรีบมาป้องกัน
มันไม่ตายค่ะเออ ฟันโดนเท้ามาเนา
โอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เออไม่รอดแล้ว
ไม่รอดแล้ว
เฮ้ยแต่แต่แต่ดึงเวลาได้หลายวิอยู่ถือว่าเยี่ยม
สู้ๆนะคะ ทั้งเน็ตทั้งออยทำได้อยู่แล้ว
สวยครับ
เยี่ยมตัวนั้นแหละกูอยากให้มันตาย
ไม่ทันแล้ว
โอจิมิโอ
ไปเลย <laughs>
โอจิมิโอ
เอาเดี๋ยว
มาเลยกันต่อครับ
หัวเราะลั่นแล้ว
ไปไหนบีนะ
คนชิบหายแต่กันจริง
ทำงานมันกดตัวเคมันพูดทั้งหมดได้ใช่ไหม
ใช่ใช่กดเคพูดทั้งหมดได้ครับ บีบีลองท่อ เราน่าจะช่วยยิงเรือนี้ได้มั้ง
นึกถึงสมัยก่อนสายโกดอะที่แบบมีเรื่องกันในโกดอะคือถอดของคือรัฐบาลเล่นมีดไม้ที่ฟันกันใน บี ห้า เละเลย แต่ยุบยุบกันนะเป็นการทะเลาะกันที่แบบยุบไม่จริงเท่าไหร่
เฮ้ยไอ้ฟันมีดเมื่อกี้
แล้วแล้วสมัยนั้น <laughs> ก็ท้าเรื่อยๆนะแล้วโปรก็อย่างเยอะช่วงนั้น
เออ
ช่วงไหนช่วงช่วงที่ปีอะ
เมื่อแยกเซิร์ฟ ดี เค เฟิร์สบัตก็ประมาณเก้าปีที่แล้ว
เออประมาณแปดปีเก้าปีที่แล้ว
พีเจเฟิร์สแบบไม่แย่มันไม่แย่ตั้งแต่แรกแล้วเหรอผมจำไม่ผิดอ่ะ
ประเด็นคือแม่งท้ายุบกันแต่แม่งเปิดโปรแล้วพอชนะก็ปิดโปรมาถ่ายสกอร์ลงโอ้ อะไรวะละ เข้าเอแล้วครับ
อุตส่าห์รอให้เขาวางระเบิดนะเนี่ยไม่งั้นเราก็ต้องรักษาชีวิตเราอะ
ระวังระวังมาแล้วมาแล้วเสาหน้าเดินมาแล้วเสาหน้ามาแล้วขวา
เอ๊ะเสียงอยู่ดีเสียงอยู่ดี
ไม่เหมือนจะทอดออกมา เขาน่าจะไม่กล้าวาง แต่เขายูเอสองตัวนะบีตัวหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ เห็นละเห็นละเห็นเห็นข้างบนละ
ต้องดูทางขวาด้วยครับเผื่อเขาวิ่งมาจังหวะ
มันวิ่ง
ละมุน
มันหลบไวจังวะเมื่อกี้ยิงโดนแล้วอ่ะ
ถ้าหลบไวคือไอหมา
มันมันไวกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยของมาเท่ากันเนี่ยหรอ
มัน กระโบกระโปรงมันบักวิ่งหรือเปล่าเหอะ
น่าจะมันชอบใส่ของบั๊กมาตลอดอยู่แล้ว
ห้าสิบปีแล้ว
รีบกู้ระเบิด
ใช่ไหม
อ๋อกระโปรงกระโปรงนี้มันเหมือนบวกวิ่งมากกว่าห้าป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
วางแล้ว รีบมาเลยรีบมาเลย
วางเอจ้า
อยู่ยาวตัว ต้องกู้เลยครับ
อยู่ในร้านแล้ว เฮ้ยอยู่ใกล้มาก
กู้เลย
แม่งเลยพ่อเมือง
กู้เลย
วิ่งเข้าไปตรงกลางกัน
สิบสองวิละซีโฟ
ไปหาแล้วไปหาแล้ว
มาละตูด
อยู่ด้านหลัง มาอีกมาอีก
เฮ้ยดีนะมีกันโซแก้ไว้โอ้โห ทำงานกันเป็นทีมสุดๆ
ใส่นี่ไงใส่ใส่ใส่ครีมคีบไง
เปิดเสร็จน่าจะ
ครีมกู้ระเบิดไง
สีรอ
เออดีดีมีทีมคีบไว้มันมันเจ็ดวินะ เขาฝันไม่ตายพอดี
ไอ้เหี้ยจังหวะแบบ กู้เสร็จปุ๊บตายพอดีเป๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลางวิ่งตรงกลางวิ่ง
เห็นละเห็นละ
ท่อสแนงมีเหรอ เขาวิ่งกลับไปเกิดละ
การหายใจกดปุ่มอะไรนะ
อ่า อันติเนต E หรือจะกดค้างก็กด
อยู่พร้อมกัน
อันติเนต
เดี๋ยวนะกดกด alternate E มันมันทำอะไรนะ
อ่ะการค้าง แบบการออโต้อะ
ป้องกันให้ถึงที่สุด
เดี๋ยวเพิ่ง
B สองตัวจ้า
ซีโฟอัดหน้าเอาดิวางเองอะ
โอ้หลอกไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเทสโฟโฟให้
กำลังกำลังจะปล่อยเสียงรอที่เกิดเขา
วางวาง A หรือ B นะ
ไม่ไกลมากอยู่ตรงแถวด้านล่าง
ท่อ A B ท่อ A มี เดี๋ยวเราจะ ไปแล้ว
เหี้ยครับแทงหมาไม่ตาย
รอแล้วรอแล้ว ได้อยู่สวยครับผม
ไม่ทันแล้ว
เขาเรียกว่าวิชาแยกล่าง เดินผ่านตูดกันไปเมื่อกี้
นี่เราจะเรากำลังจะได้แล้วใช่ไหม เล่นเป็นโค้ชเก่งมากไปเล่นเป็นคนหาโค้ชหนึ่ง
เขาอาจจะเล่นแผนแบบวิ่งเลย เข้าบีเข้าบี
แม่ง
ดูใน A ด้วยครับลอง
เฮ้ยอยู่ตรงท่อด้านหน้าเอ้ยเอ้ยปีสี่เหี้ย
เราจะปิดมุมให้เขาไปวาง B ครับ
ไม่ไม่อยู่ละ
ถ้าปล่อยเสียงอะพอ
มีคนอยู่บีหนึ่ง
อันนี้อยู่นะ ในท่อ A หรือใน A เนี่ยอยู่ใน A เนี่ย
ถ้าอยู่ในเอตัวหนึ่งหาไม่เจอ
เจอแล้ว
น่าจะอยู่มุมนอก
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว อยู่ในเอนั่นแหละ
น่าอยู่มุมเน็ตเนี่ย แม่ก็ออกท่อเกิดแล้ว
เขากั้นอยู่นะ
รอรอกั้นหลุดเลย
วางบี
วางบีวางบี
เฮ้ยเสียงหลุดน่าเกิดเหรอ หลังไปกันลงไป เน็ตปาระเบิดอะ
บีมีโซ
ต้องกู้
จ้ะ
ขอบพระคุณกันนะ ปัดใจ
โอ้ยกูเลยกูเลยวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
ไม่อยู่ตรงกล่องเหล็ก
มันวิ่งวนเลยวิ่งวนเลยวิ่งวนเลยวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
โอ๊ยไม่ทัน
<laughs> ปืนยิงไม่ตาย <laughs> เสียดายเราเสียระเบิดเร็วไป
อยู่ตรงกล่องอยู่ตรงกล่อง
เออ
อยู่ข้างบนกล่องครับ
อยู่ตรงกล่องไอ้ใหม่ตรงกล่องตรงกล่องค่าซีโฟเลย
ยิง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 ให้ตายก็ได้ ยิงเล่นๆไปเผื่อตายอ้าว
เอ้า ถัดไป
<laughs> มันถึงระยะมันถึงระยะมันถึง เราก็ยิงไม่โดนเมื่อกี้
ไม่มีรูดฟ้าฮะ ยาเลยยาเลย
เฮ้ยหน้าเอมีระวังระวังฟิวอยู่
โอ้โหแล้วปาระเบิดแม่งด้วย
ถอยให้ได้ถอยได้จ้าเสียระเบิดแล้วเขาเสียระเบิดแล้ว
บีมีเฝ้าสองตัวอยู่ในท่อด้วยท่อบีอ่ะ
เฮ้ย A สอง A สอง
ท่อบีด้านซ้ายมือ
A สอง A สอง
เออ
ท่อสไนกับหน้าหน้าหน้า A น่าจะวาง B ได้เพราะตอนนี้มอง A มา A หมดแล้วสามตัวเนี่ย ฟิวอยู่หน้าเกิด
แค่นี้เห็นละ สวยแล้วกู
ท่อ A เขากับหน้า A เขา
ป้องกันให้ถึงที่สุด
ไปเขาวิ่งไปแล้ว สวยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวับหลอก
ว้า
ใจเย็น ใจเย็น <laughs> ปล่อยเสียงหลอกเข้าไปให้ไปนะเขามีควันนะบีบีลอง สวยงามโอ้โห
เสร็จกูแน่
<laughs> ว่าจะปล่อยเสียงให้ให้หันมามองอยู่เมื่อกี้ เจ๊ผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ มาเล่นกันเองนะครับ ก็จะชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม สวัสดีครับ